ครูไม่ใหญ่เนี่ย อธิษฐานอยู่ เรื่อยๆ เกิดพบต่อไปให้บวชกันตั้งแต่สามเณรเลยตัวน้อยๆอย่ามาทางอ้อม ให้มาทางลัดเลย ชาตินี้มันมาทางอ้อมต้องเสียเวลาไปเรียนหนังสือ โอ้โหยาวนาน ตามสถาบันต่างๆเรื่อยมาเลยเนี่ย กว่าจะได้บวชตั้ง วัยเบญจเพสเนี่ย เสียเวลาเรียน วิชาแต่ละวิชา ตรวจตราดูแล้วเนี่ยมันเหมาะสำหรับ ทำมาหากิน แต่มันไม่ใช่ วิชาชีวิต มันเป็นวิชาชีพ เอาไว้เลี้ยงชีพ แต่ว่าไม่ใช่วิชาชีวิตที่ทำให้ชีวิตมีชีวา ปัจจุบันอยู่เป็นสุขตายแล้วก็ไปดี ไม่มีการสอนเรื่องปรโลกเลยในมหาวิทยาลัย ไม่มี ที่จะสอนควบคู่กันไปเนี่ย ระหว่างเศรษฐกิจกับจิตใจเนี่ยสอนแต่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เรื่องจิตใจน่ะไม่ได้สอน ว่าทำอย่างไรเนี่ยถึงจะไป อาถึงจะดำรงชีวิตนี้อยู่ได้อย่างผาสุก ทำอย่างไรถึงจะรู้เรื่องความจริงของชีวิต ปรโลกมีจริงไหม นรกสวรรค์มีจริงไหม ทำอย่างไรไปนรกทำอย่างไรไปสวรรค์ ในสังสารวัฏเป็นยังไง หรือบรรพบุรุษหมู่ญาติตายไปแล้วทำไงจะสื่อสารกันได้เนี่ย ไม่มีสอน ไม่มีสอน นี่โอ้ก็จะได้บวชมาทางอ้อม นู่นอายุยี่สิบห้าเบญจเพสกันไปแล้ว เสียดายเวลาเวลาอย่างเลย สู้ลูกเณรไม่ได้ ไม่ต้องเสียเวลาเวลาเรียนทางโลกอะไรกันมากมาย มาถึงก็เรียนสุดยอดวิชาเลย วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทิ้งหมดศิลปศาสตร์สิบแปดประการไม่ต้องไปเรียน มาถึงก็เรียนวิชาธรรมกายกันเลย วิชาที่จะไปสู่พระนิพพานนั่นนะ โอ้โหมีบุญอะไรจะขนาดนั้น พอเรามาเกิดก็ขี่ควายออกบวชเลยนี่ หายาก หายากมากเลยเนี่ย เรียกว่าดำเนินปฏิปทาของพระราหุล พระราหุลเนี่ยออกบวชเป็นสมณเณรองค์แรกทีเดียวแหละ เห็นไหมจ๊ะ นี่มาทางลัดเลย อยากเป็นงี้ไหม
ยากครับ
อ่า นี่บวชกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยกันเลย เพราะในที่สุดมันก็ต้องบวชอยู่ดีแหละ ชีวิตสุดท้ายเนี่ยตอนจะไปนิพพานต้องบวช ทรงผมก็ต้องโกน เสื้อผ้ามีกี่ชุดก็ชุดทิ้งหมด ต้องมาครองผ้ากาสาวพัส จะมีปราสาทราชวังมีสมบัติก็ต้องทิ้ง แล้วก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่ง นี่เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกเณรทั้งหลาย แต่ใครก็บอกว่าลูกเณรเป็นผู้ด้อยโอกาส ไม่มีทางไปไม่มีทางเลือกก็เลยมาบวชจะไปคิดอย่างนั้นนะ ลูกเณรเป็นผู้ได้โอกาส ได้ ไม่ใช่ด้อย ได้โอกาสที่ดีที่จะสร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัย เหมือนพระราหุลอย่างนั้นแหละ และยิ่งบวชตอนเด็กๆนี่มันดีอยู่อย่างนะมันไม่มีเครื่องกังวลใจนะร่างกายก็แข็งแรง นั่งหลับตานี่ปึกนิ่ง ถ้าไม่ซนสักอย่างเดียวพักเดียวก็นั่นแหละ ถ้าไม่ซนสักอย่างแล้วก็ เดี๋ยวก็เห็นองค์พระเดี๋ยวก็เห็นดวง เดี๋ยวก็เข้ากลางกลางได้ เดี๋ยวก็ฝันในฝันเป็นแล้ว ครูไม่ใหญ่เนี่ยสอนเด็กๆมาเยอะ รู้ธรรมชาติของเขาเนี่ย ของข้าแป๊บเดียวกันในระยกชั้นเลย ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป็นสมณเณรมันจะเห็นเร็ว ทีนี้ ถ้าเกิดไม่ได้บวชเนี่ย ไปมัวทำมาหากินอยู่ แล้วมาคิดออกไปตอนที่ มีหลานแล้วเนี่ย แล้วก็มานั่งหลับตา เป็นไง หลวงพ่อเจ้าค่ะหลวงพ่อครับมันเมื่อย ไม่เมื่อยก็ง่วง เดี๋ยวก็หลับ ไม่หลับก็ฟุ้งไปเรื่อยเปื่อยอะไรเลยรู้สึกไอ้ความคิดที่ค้างค้างอยู่ในใจมันจะมามีอารมณ์เปิดเผยตอนเรามานั่งหลับตานี่แหละ ไม่ต้องการเลยก็ไปเพ่งไล่ความคิดนะ ไปไป ไอ้อันนี้ไปอันใหม่มา เพราะมันคุ้น ก็สั่งสมกันมาตั้งหลายสิบปีเนี่ยนั่งพักเดียวมันก็ฟุ้งกันสิจ๊ะ เห็นไหมพอเป็นสามเณรเนี่ยอือหือ น่าปลื้มใจทีเดียวแหละ มีคำถามอยู่นะ เป็นชาวต่างประเทศ เขาก็ คุยกับผู้นำบุญของเรา เขาบอกว่าเขามีครอบครัวแล้วเนี่ย แล้วก็นอกใจเล็กๆไปมีน้องใหม่ มีเบอร์สอง อย่างนี้ ผิดหรือถูก แต่เขาเป็นนักอ่านนะ ผู้นำบุญก็บอกว่าพี่ เนี่ย คุณมีครอบครัวแล้วคุณต้องรับผิดชอบคุณต้องรักเดียวใจเดียว จะต้องรักเดียวใจเดียวเท่านั้นแหละ แต่คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ เขาบอกว่าที่พระพุทธเจ้า ยังทิ้งเมียได้เลย เอาผู้นำบุญไม่รู้จะตอบยังไง
เอาละสิ
เอาดูสิ แล้วเขาจะทิ้งบ้างไม่ได้ใช่เหรอ แต่จริงถึงทิ้งออกมาก็ มันมีนอกใจเล็กๆน้อยๆแหมเขาบอกนอกใจเล็กๆแต่มันเรื่องใหญ่นะนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทอดทิ้งลงนะ ตอนนั้นยังเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า มีครอบครัว แต่ใจลึกๆเนี่ยท่าน ปรารถนาที่จะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต กับบารมีเก่าที่สั่งสมมา กระตุ้นเตือนจิตสำนึกของท่านเนี่ย ว่าเราจะต้องมาแสวงหาความรู้ชนิดนี้เนี่ย ที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและมวลมนุษยชาติ ที่จะทำให้มวลมนุษย์ตัวเองและมวลมนุษยชาติเข้าถึงความเต็มเปี่ยม เข้าถึงความสมบูรณ์อิ่มพอ ไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้ว คล้ายๆ เจอแล้วพบแล้วใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีประมาณนี้นะใช่เลยอย่างนี้เลยอย่างเดียวเนี่ยอยากจะเจออย่างนี้ ที่นี้อยู่ในวังอย่างนั้นมันเกลื่อนคนด้วยผู้คน จะนั่งหลับตาอาเดี๋ยวมาอีกละสกิดโน่นอามีเพราะว่าพระองค์ท่านเป็นราชทายาท ยังไงก็ต้องเรียนรู้วิธีการเป็นกษัตริย์ต่อไป จะสืบทอดสันตติวงศ์ก็ต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่มีเวลาว่าง ที่จะศึกษาค้นคว้าเรื่องราวของความจริงของชีวิตได้ ก็ต้องปลีกตัวออกมาชั่วคราว แสวงหาวิเวกเพื่อให้กายเนี่ยมัน มันวิเวก มันสงบสงัดจากเรื่อง เกลื่อนกลนด้วยผู้คนต่างๆจิตมันก็จะได้พลอยสงบตามไปด้วยวิเวก และทำให้กิเลสต่างๆมัน ก็หมดกันไป และหลังจากที่ท่านมาทำหยุดทำนิ่งค้นพบความรู้อันยิ่งใหญ่ สำหรับมวลมนุษยชาติแล้วที่จะเอาชนะกฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ และ ภายในสังสารวัฏได้แล้ว ท่านก็ย้อนกลับไปโปรด อดีตแม่บ้านนั่นแหละพระนางพิมพา ทำให้พระนางพิมพาได้รับประโยชน์ อันสูงสุดสำหรับเกิดมาเป็นมนุษย์บรรลุมรรคผลนิพพานออกบวชเป็นพระอรหันต์เถรี และก็พระราหุล ท่านราหุลออกบวชด้วยเป็นสมณเณร เห็นไหมปรีกออกไปเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ แต่ของยูนะมันไม่ใช่ ปรีกก็ไปมีเมียใหม่อย่างเงี้ย อย่างงี้มันจะไปถูกยังไงมันคนละเรื่องกัน ทีหลังแต่เจออย่างนี้ตอบอย่างนี้นะลูกนะ ชีวิตของสมณะเนี่ย เป็นชีวิตที่ มีความสุขนะ พระเณรเนี่ยก็คืออดีตฆราวาส เชื่อไหม
เชื่อครับ
ก็แต่เดิมก็เป็นไอ้แกะไอ้โก้ไอ้เปียอย่างนี้แหละ เป็นนายนั่นนายนี่ แต่ว่ามีดวงปัญญา เห็นภัยในวัฏสงสาร ภายในอบาย ภายในปัจจุบัน ภายในสังสารวัฏ เห็นได้ด้วยดวงปัญญาและบารมี ที่ได้สั่งสมมา แตกต่างจากมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ซึ่งเขามัวหมกมุ่นอยู่เกี่ยวกับเรื่อง ทำมาหากินครอบครัวเรื่องอะไรสารพัด เห็นแล้วก็เลย ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างออกมา แล้วก็พอปลอดเครื่องกังวลก็มาบวช มี สมบัติเพียงเล็กน้อยแค่อัฐบริขารมีแปดอย่าง เลี้ยงอาหารด้วยเลี้ยงสังขารด้วยอาหารของสาธุชน ทำให้มีเวลาว่าง ในการที่จะ ทำหยุดทำนิ่ง เพื่อที่จะ ทำพระนิพพานให้แจ้ง ศึกษาค้นคว้าให้ได้รู้เรื่องราวของ ความจริงของชีวิต แล้วเป็นพระเป็นเณรเป็นนักบวชเนี่ย มันทำความบริสุทธิ์ได้ง่ายกว่าฆราวาส ฆราวาสนี่การที่จะทำให้บริสุทธิ์ได้เนี่ย ท่านอุปมาไว้เหมือนสังขัด สังที่ขัดแล้วมันเงางามหรือเพชรที่เจียระไนแล้วเนี่ยยาก ทั้งๆที่อยากจะทำให้บริสุทธิ์กายวาจาใจ แต่สิ่งแวดล้อมมันไม่อำนวยเลยมันยาก ยุงบินมาเกาะปั๊บอ้าวมือไปแล้ว เขาพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ย เอามาแล้วปะทะกันแล้วหนึ่งก้อนอิฐมากับสองก้อนหินไป ลุยกันแล้ว แล้วการทำมาหากินจะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ล้วนๆยาก มันต้องผิดนิดผิดหน่อยอะไรต่างๆสารพัด ถ้าเป็นนักบวชแล้วแล้วก็ปลอดกังวลทำความบริสุทธิ์ก็ง่ายง่าย ศึกษาแต่ธรรมวินัยแล้วไปเรียนสุดยอดวิชานะ วิชาสามวิชาแปดอภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณสี่อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เรียนสุดยอดวิชาเลยเหาะเหินเดินอากาศได้ ให้ได้ตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้มีมโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจ แสดงอิทธิวิธีได้อิทธิฤทธิ์ได้ ทำอาสวะกิเลสให้สิ้นไปได้อย่างนี้เป็นต้น นี่วิชาที่ เป็นวิชาชีพ ชีวิตของพระเลยนะ พระเณรนักบวชต้องเรียนวิชาอย่างนี้ ต้องเรียนศาสตร์ชนิดนี้เนี่ย ไม่ใช่ศาสตร์อย่างอื่นเดี๋ยวนี้มันเป้าหมายชักจะเบี่ยงเบนไปแล้ว จากพระจากเณรไปเรียน วิชาแปลกๆที่แตกต่างจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน สิ่งที่จะศึกษานี่มีอยู่แค่สามอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากให้ศึกษา คือศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขาศึกษาเรื่องศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นแหละ นี่นี่เป็นสิ่งที่ นักบวชจะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่วิชาอย่างอื่นเลยวิชาอย่างนี้เท่านั้นเลย แล้วก็ พอเรียนรู้แล้วก็ ทำประโยชน์ตนให้สมบูรณ์ทำนิพพานให้แจ้งแล้วก็มา มาถ่ายทอดความรู้ ให้กับญาติโยมให้กับชาวโลก ถ่ายทอดความรู้พระญาติโยมเนี่ยไม่ค่อยไม่ได้มีเวลาที่จะทำอย่างนักบวช เพราะต้องทำมาหากินเลี้ยงสังขารอย่างนั้น จิตมันหยาบ มันยากที่จะทำละเอียดได้เท่ากับนักบวชยากนะจ๊ะไม่ใช่แปลว่าทำไม่ได้ ทำได้ยากกว่า ยากกว่าเยอะทีเดียว ก็ นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเนี่ย เอามาถ่ายทอด ถ่ายทอดให้ มวลมนุษยชาติทั้งหลายได้เรียนรู้กันไป ก็ชักจูงกันไป พระเณรก็ฝากท้องเอาไว้สำหรับกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ฝากเรื่องจิตใจเอาไว้สำหรับพระ พระเณร ต่างก็เกื้อกูลกันนะจ๊ะเกื้อกูลกัน ไม่มีการขัดแย้งกันเลยเนี่ยถ้าหากว่า ศึกษากันให้เข้าใจแล้วต่างก็เกื้อกูลกันไป นี่คือ สิ่งที่ พระท่าน ได้ประโยชน์มากกว่าชีวิตของฆราวาส